สวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี ช่องชนัฐปภาฟาร์มทุกคนเนาะจ้ะ มื้อนี้เราก็จะมาเปิดราคาคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้อง เป็นแม่ท้องเพชรตะวันเด้อจ้ะ สูง ร้อยสามสิบหกจ้ะพี่น้อง ท้องเพชรตะวันได้หนึ่งเดือนคุณ เบิ่งการกินหญ้าโลด ผู้ใดหาควายไปเลี้ยงพัฒนา คือในท้องนี่เราพัฒนาให้แล้ว เป็นลูกของเจ้าเพชรตะวันทายาทรุ่งเพชรจ้ะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์แชมป์เลย ถ้าเกิดผู้ใดสนใจกะเปิดในราคา ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย จ้ะพี่น้อง ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย คือได้หนึ่งตัวสองหัวใจจ้ะพี่น้อง เป็นแม่สาวท้องแรกเด้อจ้ะพี่น้อง แม่นี่เราเป็นแม่สาวเพิ่งมาท้องนะจ้ะพี่น้อง ก็ถือว่าเราก็สมบูรณ์เต็มที่แล้วจ้ะพี่น้อง อายุก็ประมาณสามปีนิดๆแล้ว ก็เพิ่งท้องลูกแรกก็ถือว่าความเจริญเติบโตก็เต็มที่ ผู้ใดสนใจกะเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าเก้าแปด เก้าห้าเก้าสาม หรือว่ามาเบิ่งตัวจริงก็ได้จ้ะพี่น้อง ควายตัวนี้จะหางสวยจ้ะพี่น้องเบิ่ง หางสวย ท้ายสวย คือเรายัง ยังบ่ทันได้สมบูรณ์ เพราะว่าเราเพิ่งท้องเดือนหนึ่ง
ท้องได้เดือนเดียว
กินหญ้าเก่ง เบิ่งเอาโลดกินหญ้า ผู้ใดอยากมาเบิ่งตัวจริงกะมาได้จ้ะ อยู่บ้านนาคำน้อย ตำบลวังหินลาด อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น ควายตัวนี้ประกันท้องประกันตำหนิให้นำเด้อจ้ะพี่น้อง มีคลิปตรวจท้อง เพราะว่าเพิ่ง เพิ่งตรวจไป แล้วก็มีคลิปตอนผสมกับเพชรตะวันพร้อม ตัวนี้ก็ระยะเวลาเฮ็ดท้องก็โดนพี่น้อง เพราะว่าผสมแม่นสามสี่เที่ยซัวสิติดพี่น้อง ตัวนี้ก็ใช้ความพยายามพอสมควร ดังนั้นผู้ใดได้ไปถือว่าคุ้มจ้ะพี่น้อง ในราคา ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย จ้ะพี่น้อง ศูนย์หกหนึ่ง เก้าเก้าแปด เก้าห้าเก้าสาม สั่นกะไว้ส่ำนี้ละจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า